สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้นะคะ เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลดูให้นะคะ คลิปนี้จะตัดเวลานะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิ คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี ตั้งแต่ สิบหก จนถึง สิบห้า ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาใช้ไพ่ชุดจุดเทียนดูดวงให้นะคะหมอ หัวใจฉันโดนทำร้าย คุณจะป่วยอ่ะ เออ มีความคิดอยากลดน้ำหนัก ความรัก โดนทำร้ายจิตใจ ไปปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญบ้างก็ดี ใช้เงินเก่งจนเงินแทบไม่เหลือนะเนี่ยถึงจะใช้เงินเก่งแต่คุณก็ ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะ เออ เหมือนคุณเป็นคนชอบทำบุญนะ ใจดีชอบทำบุญ อุ๊ย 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 เมียงู จะได้เจอเนื้อคู่เว้ย Happy เดอ Happy Birthday นะคะ คุณเป็นที่รัก คุณมีคนมารักมีให้เลือกสองทางระหว่างนรกและสวรรค์ แน่ เป็นคนไม่ยอมคนนะ เป็นคนไม่ค่อยยอมคน แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนทำมาหากินเก่งหาเงินเก่ง ในเดือนมกราคมนี้คุณน่ะไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน คุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะคุณน่ะทำมาหากินเก่งมาก หาเงินเก่ง แต่คุณจะเดือดร้อนเรื่องหัวใจ คือผู้หญิง ผู้ชาย ทะเลาะกัน ผัวเมียทะเลาะกัน ทะเลาะกับชู้ ทะเลาะกับเมีย สาวโสดหนุ่มโสดนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ให้แก้เคล็ดโดยการไปบริจาคเลือด ทำบุญโรงพยาบาล ทำบุญมูลนิธิโรคมะเร็งนะคะ บริจาคเลือด ทำบุญตาม ทำบุญให้ ให้กับพวกโรงพยาบาล วัดพระบาทน้ำพุช่วยคนป่วยโรคเอดส์ ทำบุญแก้เคล็ดนะคะ จะมีคนมาทำให้คุณโกรธมากอ่ะ เหมือนคุณโดนเขาหยามอ่ะ คุณจะลดน้ำหนักจนสวยเลยนะ สามารถลดน้ำหนักจนผอมจนหล่อจนสวย คุณเป็นคนชอบทำบุญนะ ใจดี แล้วคุณก็เป็นคนชอบเอาชนะคนด้วย คุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะคน บางครั้งเนี่ย ศัตรูก็ทำให้คุณเข้มแข็ง คุณใช้เงินเกินตัว คุณใช้เงินเก่ง คุณเป็นคนที่เนี่ยชอบทำบุญ มันก็เลยทำให้คุณหาเงินได้เยอะ มีเรื่องที่ต้องใช้เงิน หาเงินก็เก่ง ในช่วงเดือนมกรานะคะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยเหมือนกับว่าหาเงินก็เก่ง ใช้เงินก็เก่งอ่ะ คุณเป็นที่รักของพ่อแม่ ครอบครัวรักคุณ มีทางเลือกให้คุณสองทางระหว่างการเป็นคนดีและการเป็นคนเลว หรือไม่ก็การทำดีแล้วก็การทำชั่ว ซึ่งคุณจะต้องเลือกเองว่าคุณจะทำสิ่งที่ถูก คุณจะทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือคุณจะทำสิ่งที่ถูกใจ คุณต้องเลือกเอาเอง ทีนี้จะมาดูด้วยไพ่แม่มดนะคะ เป็นดาวห้าแฉกสัญลักษณ์แม่มด The Moon ในเดือนมกราเนี่ย คุณจะโดนนินทาว่าร้ายจนเฉาโฉอ่ะ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ถึงจะโดนนินทาแต่คุณอ่ะไม่ไม่กลัว ถึงจะโดนรังแกคุณก็บ่ยั่น เพราะคุณเป็นนักรบในชีวิตจริง คุณเก่ง แล้วก็ได้ไพ่งูอีกแล้ว นี่มีงู มีงูขึ้น คุณต้องไปไหว้บูชา พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ไปไหว้บูชาพญานาค ขอโชคขอลาภแล้วจะร่ำจะรวยนะคะ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ มีคนมารักมาชอบคุณเยอะแต่คุณไม่เอา คุณเป็นคนที่แบบเบื่ออะไรหลายๆอย่างอ่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนขี้เบื่อนะ อันที่จริงตัวคุณเป็นคนขี้เบื่อนะ จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าไปปาร์ตี้กันค่ะ แล้วก็เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขนะ ช่วง ช่วงเดือน เดือนมกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะ คุณจะมีกิจกรรมได้เจอผู้คนใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ๆอ่ะ จะมีความสุขเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ได้ จะมี จะคนที่เป็นโสดนะ คนที่เป็นโสดเนี่ย คนที่เป็น เอ่อ คนที่เป็นหนุ่มโสด สาวโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย มีเกณฑ์ได้คู่นะคะ อาจจะ อาจจะมีตำรวจทหารมา ตำรวจทหารมาจีบคุณน่ะ เป็นไปได้ ทหารตำรวจมาจีบ จะมีคนมาขอยืมตังค์ด้วยนะ คุณเป็นราชาเหรียญเลยนะ คุณเป็นคนทำมาหากินเก่ง หาเงินเก่ง จะหาเงินได้เยอะ คุณเป็นคนรักสันโดษ ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร เป็นคนรักธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติ เป็นคนสนใจเกี่ยวกับพวกผลไม้ พวกผักอะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่ เอ่อ ชอบอยู่กับธรรมชาติ อืม เป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาติ ทีนี้เราจะมาดู feeling จะมาดู mood emotion นะคะ มาดู emotion มาดู mood มาดู feeling อารมณ์ความรู้สึกนะคะ จิตใจ อารมณ์ความรู้สึกและจิตใจของท่าน ผ่านไพ่ทาโร่เดลานุยนะคะ เดลานุย แม่มดหมอผี เจ้าหญิง สาวสวย นักรบ หญิง นางพญา พูดพายทะเล พราย พรายทะเล ซินเดอเรลล่า เอ่อ เอล เอล นักดนตรี เอลซ่า เจ้าหญิงน้ำแข็ง เจ้าหญิงน้ำแข็งเอลซ่านะคะ พลังงานของท่านเป็นไปในเชิง คุณมีพลังงานในเชิงสร้างสรรค์นะ แล้วก็มีเทวดานางฟ้าคอยให้การคุ้มครองอ่ะ คุณน่ะมี คุณน่ะมีนางฟ้าคอยดูแลนะ ตัวคุณน่ะมีนางฟ้า เขาเรียกว่าเป็นแม่ทูลหัวคอยดูแลตัวคุณอยู่ มีนางฟ้าคอยดูแลคุณ คุณมีพลังในตัวที่สามารถทำสิ่งที่คนอื่นน่ะทำไม่ได้ คุณเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริงนะ เป็นคนที่มีความอ่อนเยาว์ จะได้เงินจากทางไกล มีเกณฑ์จะกำลังจะได้เงินจากคนต่างชาติ ได้เงินจากทางไกล และอันนี้คือไพ่สิบเหรียญนะคะ อันนี้คือไพ่นางพญานะคะ Ten of Pentacles ก็คือว่าในเดือนมกราเนี่ยการเงินคุณนี่แจ่มเลยอะ หาเงินได้ดีมากอะ คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงนะคนหนึ่งอ่ะคุณจะมีปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพวกสาวแก่แม่ม่ายอ่ะ แต่คุณอ่ะ จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีอาการเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันนะบางวันก็นอนทั้งวันไม่อยากทำอะไร คุณเชื่อว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ เกิดมาเพื่อเสียสละตัวเองเพื่อคนส่วนรวม คุณเหมือนแสงสว่างของคนหลายๆคนน่ะคุณเป็น the sun ของคุณเป็น the sun ของคนหลายๆคน คุณเป็นคนที่มีพลังทางด้านไสยศาสตร์ในตัวเป็นคนที่สนใจเรื่องผีสนใจเรื่องเร้นลับสนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่องเร้นลับ จะได้เดินทางไปโรงเรียนในต่างจังหวัดวัดเก่าๆในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะคุณจะได้เดินทางไปยังโรงเรียนโรงเรียนในต่างจังหวัดวัดเก่าๆในต่างจังหวัดจะได้ไปทำบุญที่วัดเก่าๆอาจจะไปคุณอาจจะไปทำบุญแถวแถวเขาพนมรุ้งไปทำบุญในวัดแถวอยุธยาไปทำบุญวัดเก่าๆแถวเชียงใหม่นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยให้การดูแลคุณอยู่คุณมีเทวดาคุณมีคนคุ้มครองนะตัวคุณเนี่ย ซินเดอเรลล่าได้ดีเพราะอะไรซินเดอเรลล่าได้ดีเพราะว่าซินเดอเรลล่ามีนางฟ้าค่ะซินเดอเรลล่ามีนางฟ้าประจำตัวซินเดอเรลล่าเลยจับผู้ชายรวยได้นะคะซินเดอเรลล่าสามารถจับผู้ชายรวยได้เพราะว่าซินเดอเรลล่ามีนางฟ้าประจำตัวซึ่งเป็นแม่ทูนหัวที่ช่วยมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอ่ะควรทำบุญให้เทวดาประจำตัวและอะไรๆก็จะดีนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ